คำเตือน นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ
คำทำนายฝัน ฝันว่าได้ไปเวียนเทียนในวันวิสาขบูชา หรือวันมาฆบูชา ในวัดใดวัดหนึ่ง ฝันนี้เป็นฝันมงคล ทำนายว่าท่านจะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงดีงาม หรือได้รับการเลื่อนยศและตำแหน่งหน้าที่ ถ้าเป็นฝันของพ่อค้าเล็กๆ ท่านจะได้เปลี่ยนฐานะเป็นพ่อค้าที่มีชื่อเสียง วันนิมิตหรือวันที่ฝัน ฝันวันอาทิตย์ได้แก่ญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงทั่วไป ฝันวันจันทร์ได้แก่ญาติสนิทและเพื่อนที่สนิทสนม ฝันวันอังคารได้แก่บิดามารดาหรือญาติผู้ใหญ่ในบ้าน ฝันวันพุธได้แก่สามีภรรยาหรือบุตรหลานในบ้าน ฝันวันพฤหัสบดีได้แก่ครูบาอาจารย์หรือผู้บังคับบัญชา ฝันวันศุกร์ได้แก่คนในบ้านหรือสัตว์เลี้ยง ฝันวันเสาร์ได้แก่ตัวผู้ฝันเอง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ